ไปเป็น มินิ11 โล โอ้โห นะครับ 11.5นะ
ขาดเยอะเหรอ
ดังนั้นขออนุญาตนะครับสำหรับ70 ปีที่เป็น70 ปีฟันรันเนาะทำความเข้าใจว่าฟันรันเนี่ยรางวัลมีตั้งแต่อายุ60 ปีขึ้นไปทั้งหญิงและชายนะครับไม่ได้
สมัครอะไร สมัครอะไรอ่ะ
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตอย่างเงี้ย
แฟนซีเหรอ
แฟนซี
เรื่องของอาหารการกินนะครับเดี๋ยวหน่อยฟังแต่สำหรับ
ไปเปลี่ยนชุด
เราต้อง
ไขมาวิ่ง
ไปเปลี่ยนชุด
วิ่งเข้าให้ก่อนใน25
แฟนตาซี
คนนะ
ผมเชื่อเลย
อ่าฮะ
ใช่ได้แล้วแฟนซี
ที่ไปโหลด
ต้องมาให้ ภายใน25 คนนะ ถ้ามาหลังนั้นไม่ได้นะแฟนซีเนี่ย โอเค
1 ใน 25
ไปดู ใช่
<laughs> สู้สู้
ลุ้นมีลุ้น ได้อยู่แล้วล่ะ
หนึ่ง อย่ามั่นใจขนาดนั้น
วิ่งเหมือนหมาไล่เลยอ่ะ
คนเยอะนะ
เอาก็แล้วแต่
คนเกือบ 2,000 เลยนะ
ก็ไม่เป็นไรแค่200เอง
เอา 2,000 กับ25 คนมึงต้องทำให้ได้
ถ่ายรูปโอเคได้ ต้องทำได้อยู่แล้ว รถซัมเมนเต็น เป๊ะ
ไป
ไป นางฟ้ายาพิษเป็น เรายังไม่ได้เปิดช่องเลยนะ
จะรู้เหรอ
เฮ้ย อย่าพึ่งนะกูวิ่งก่อนนะ หมายังมองอ่ะ สวยจนหมามองอ่ะ
สวัสดีครับ
พบกับช่อง
พ่อดำ
แม่เพลิน Family
ฮ่าฮ่าฮ่าในเมืองระยองครับ
เรามา มาบตาพุด
นักวิ่งเพียบ
ทำไมเหนื่อยแล้ว
นักวิ่งเพียบ
ทำไมเหนื่อยแล้วอ่ะ
ไปเลี้ยวไปฝากของ โอ้ยคนวอร์มเพียบแล้วเนี่ย
วอร์มมาก
ไปนู้น
เรามาวอร์มกัน เฮ้ย
ใครเจอแฟนซีเหรอครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปฝากของกันเรา สู้สู้ สู้สู้ เอาให้ได้นะ1 ใน 25
โอเค
พี่ก็1 ใน 10
ไม่ได้เมียวอร์มหน่อยนะคะ
ขออนุญาตเชิญชวนนักกีฬาทุกท่านครับบริเวณด้านหน้าเลยนะครับ
พึ่งไอ้พึ่ง
นะครับขอบคุณโซนระยองด้วยนะครับ
มาแล้ว
ดูด้วยเจมส์ด
ด้วยเบรกไว้นะ40ขาว40 45เสื้อแดงเสื้อส้มอ่ะไป ฝรั่งหญิง30
ได้ไหม ที่ห้าเหรอ
55
เก่งเก่งเก่ง
30 30 5 40 5 4
ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายแล้ววิดีโอด้วยถ่ายรูปด้วย
30
เห็นส้นเลย
ไป พอนะแม่
40เสื้อสีน้ำเงินมา เบรก
ไปรายงานตัวกันยังครับ
50ไป35เบรกไว้ก่อนนะเบรกไว้ก่อนนะไก่เบรกไว้ก่อน40เบรกไว้เลยเบรกไว้เลยเรียงเรียงเดินเรียงไป เดี๋ยวแจกฟรี
ไปรายงานตัวไปแม่ไปรายงานตัวเลย
45
จากโครงการสีเทว่าวที่แหลมเจริญลืมเอา บอลลูนไปตั้ง ใครไปเที่ยวบอลลูนใครไปเที่ยวงานว่าวมาบ้างครับ เดี๋ยวผมจะพาอีกรอบหนึ่ง สำหรับ overall fun run ชายนะครับ เข้ามาเป็นลำดับหนึ่งเลยนะครับคุณกำพลปากดีครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณกำพลด้วย และสำหรับหญิงครับ
อวอฟันลันหญิงจ้ะ ลำดับหนึ่งที่เข้ามานะคะคุณศรีหวานหวานสนอจ้ะจากสนามกีฬาแกลงจ้ะชมรมสนามกีฬาแกลง ขอเสียงปรบมือให้กับสองท่านด้วยค่ะอวอชายกับอวอหญิงลำดับที่หนึ่งจ้ะ
เอาทุก เดี๋ยววันนี้นะครับในการมอบรางวัลจะมอบชุดที่10 คน 10 คนเลย
จ้ะ
นะครับอันนี้ overall fun run หญิงและชาย
ฟันลันชายจ้ะ
นะครับ overall fun run หญิงและชายท่านรอผมสักครู่นะครับเดี๋ยวท่านผอ.ท่านรองนะครับถอยหลังสักครู่เดียวครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเป็น overall มินิหญิงและชายครับผม
1 นาที
นี่
52
สุดยอดสุดยอด
แต่ละท่านเวลาน่ารัก
มอบรางวัลอยู่เวทีสักครู่นะครับเดี๋ยวเรา
ทั้งสี่ท่านเลยค่ะทั้งสี่ท่านค่ะ
ผมเรียนเชิญนะครับท่านสจวรเศรษฐ์วงศ์ไพศาลครับ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองครับ
ท่านสมาชิกวุฒิสภาค่ะท่านสวโชติชัยบัวดิบค่ะ
สวพี่อ้วนเชิญครับ ท่านสสกมลทัศน์กิติสุวรรณ
นี่บรรยากาศงานวิ่งนะคะ วันนี้เราได้คลิปนิดเดียวเพราะว่าเราวิ่ง
ผมขออนุญาตนะครับผมประกาศ ท่านรองเติร์ครับผม เชิญท่านรองเติร์มอบสักหนึ่งรุ่นนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับตอนนี้รับ ถ้วยไว้ก่อนนะครับ รับถ้วยตามลำดับไว้ก่อน ท่านรองเชิญนั่งดีครับ
จ๋า
นี่วันนี้ได้แล้ว
อะไรนะฮะ
ได้ที่ 5นะคะวันนี้
กลุ่มอายุ
วิ่งเบาๆ ไปเรื่อยๆ 38.58 นาที
แต่ก็ยังหนีได้ที่
เอาละครับสำหรับ
6
ฟันรันหญิงนะครับรุ่นอายุ
6โล
30 ถึง 39 ปี
4
5.7
ครับ
6
ครบเรียบร้อยแล้วขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านแรกครับผมครับระดับหนึ่งครับคุณ
6.48 นาที 6.48 6โล48เพจ5.58วันนี้ไปเรื่อยๆไม่เร็วไม่รีบกลัวเหนื่อย
โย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 
โอเค
คุณสุชนครับผม
เอาละครับ ขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์เพื่อที่ต้องรัดปากดีนะครับคุณใจฟ้าทองพูนะครับคุณ ณัฐกมลนะครับณัฐมนการนะครับคำนิน คุณจันเพนนะครับ เลเจอ้อ คุณสุนันท์ เหลืองมงคลตนครับ คุณสุกัญญา นะครับโฮเดนคุณมาริวันเกตกัปตัน ถ้าอ่านชื่อท่านใดผิดนะครับก็ขออภัยด้วยกันนะครับ คุณณัฐพร กำธรครับและคุณจิตนะครับ ท่านต่อไปครับคุณ บุญญาพรภารคุณครับ คุณธีรรัตน์ปากดีนะครับคุณใจฟ้าทองภูจากชมรมบ้านค่ายไทยชุมภูพลครับ คุณ ณัฐมนการนินคำครับจากชมรม114วิ่งเพื่อชีวิตนะครับ ครบแล้วนะครับเสียงปรบมือด้วยครับชุดที่2นะครับ จากแฟนซีหญิงนะครับ ชุดต่อไปนะครับคุณกันเพนเลเจอ้อครับจากชมรม ร้าน กิจรุ่งเรืองนะครับ1ระยอง นะครับคุณสุนันท์เหลืองมงคลกลครับคุณสุกัญญา โฮเดนครับ คุณมาริวันเกตกัปตัน
สวยนะสวยสวยอยู่
นะครับ และคุณณัฐพร
ดูนี่มาตะปูด้วย คนสวยคนเลิศคนเก่ง วันนี้มาเป็นนางฟ้า
นางฟ้าปกติมันต้องห่อกลับนะ
นี่ห่อแล้วเนี่ย
ห่อไม่ได้เดินกลับ
ห่อนะ
<laughs> นางฟ้า
หมุนหมุนหมุน
พอ bye bye เร็ว แค่นั้นแหละพอแล้วไปกลับแล้วครับ งานวิ่ง ครั้งที่14 ครั้งที่15มาใหม่ครับ โอเคเจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ
Jack it up.